ถ้าวันนี้คุณอยากจะปลดแอกจากชีวิตมนุษย์เงินเดือน คุณเบื่องานประจำคุณอยากจะเป็นนักลงทุน ใจเย็นๆครับ คุณฟังคลิปนี้ก่อน คลิปนี้ผมจะบอกวิธีการ step by step ทำยังไงให้ คุณความเสี่ยงต่ำแล้วล้มแล้วไม่เจ็บตัวครับ ตั้งใจฟังนะครับ อย่างแรกที่คุณต้องทำเลยคือ ถ้าวันนี้คุณยังทำงานประจำอยู่อย่าเพิ่งโดดออกมา คุณต้องเช็คก่อนนะครับว่างานประจำของคุณเนี่ย เป็นงานที่ ได้เงินตามเวลา หรือได้เงินตามผลลัพธ์ครับ ต่างกันยังไงครับ ระหว่างการได้เงินตามเวลากับการได้เงินตามผลลัพธ์ต่างกันครับ ได้เงินตามเวลาคือ สมมุติว่าวันนี้คุณเป็นพนักงานเสิร์ฟถูกไหมผมไม่ได้ว่าพนักงานเสิร์ฟไม่ดีนะ คุณเป็นพนักงานเสิร์ฟแต่คุณได้เงินตามเวลา ข้อจำกัดการได้เงินตามเวลาคือเมื่อคุณได้เงิน ชั่วโมงละสามสิบบาท คุณทำสิบชั่วโมงคุณได้สามร้อยบาท เดือนหนึ่งคุณได้สามสิบวันคุณได้ เก้าพัน บาท ถ้าคุณจะได้เงินมากกว่านั้นทำได้อย่างเดียวคือคุณต้องทำงานมากขึ้น ด้วยจำนวนมากขึ้น หรือคุณต้องทำไปจนกระทั่งค่าชั่วโมงของคุณมันขึ้น ซึ่งใช้เวลานาน แต่วิธีการที่มันเร็วกว่านั้นคือการได้เงินตามผลลัพธ์ครับ การได้เงินตามผลลัพธ์เช่นอะไรครับ เช่น คุณสามารถปิดการขาย ปิดการขายเป็นหนึ่งงานที่ได้เงินตามผลลัพธ์ ไม่ได้ผลลัพธ์เขาไม่จ่าย แต่ได้ผลลัพธ์ต่อให้ใช้เวลาเท่าไหร่ก็จ่ายครับ แรกๆที่คุณทำเนี่ย สมมติคุณเข้าไปเริ่มใหม่ คุณไม่มีความรู้เรื่องการปิดการขาย คุณเข้าไปปุ๊บเนี่ยหนึ่งเดือนคุณจะขายคอนโดได้หนึ่งหลัง ดังนั้นนั่นคือปิดการขายหนึ่งครั้งคุณได้ใช้เวลา สามสิบ วัน แต่พอคุณขายเก่งขึ้นเก่งขึ้นอาจจะ สิบห้า วันได้หนึ่งหลัง คุณขายเก่งขึ้นเก่งขึ้นอาจจะหนึ่งสัปดาห์ให้หนึ่งหลัง คุณขายขึ้นอาจจะสามวันได้หนึ่งหลัง นั่นคือคุณมีเวลาอีก ยี่สิบเจ็ด วันที่คุณจะไปขายหลังอื่นเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นการที่คุณทำงานตามผลลัพธ์ คือการที่คุณสามารถทวีคูณรายได้ เมื่อคุณมีทักษะเพิ่มมากขึ้นได้ คุณสามารถปิดการขายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในหนึ่งเดือนให้จะปิดได้หนึ่งเคสอาจจะปิดได้สิบเคส รายได้คุณเบิ้ลสิบเท่าได้ภายในระยะเวลาอันสั้น ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณยังเป็นการรับเงินที่ได้ตามเวลาครับ สมมติวันนี้คุณยังอยู่ฝั่งการรับเงินตามเวลานะ คุณจะต้องสวิตช์ไปเป็นการรับเงินตามผลลัพธ์ สวิตช์ไปยังไงครับ สวิตช์ไปอย่างนี้ครับ ให้คุณประหยัดที่สุดครับ และเอาเงินไปลงทุนกับความรู้ครับ ลงทุนกับความรู้ตัวเอง เมื่อคุณลงทุนกับความรู้ตัวเอง เพื่อปลดแอกตัวเองให้สามารถจะรับเงินตามผลลัพธ์ได้ครับ คุณประหยัดสุดๆเลยนะ แล้วก็เอาเงินที่ได้เนี่ยนะครับ เพื่อเอาไปลงทุนกับความรู้ เพื่อดีดตัวเองออกจากการที่คุณต้องรับเงินตามเวลา ให้เป็นการรับเงินตามผลลัพธ์ครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถรับเงินตามผลลัพธ์ได้แล้วเนี่ย แรกๆมันอาจจะยากครับ คุณจะเห็นเพื่อนเฮ้ยคันรับเงินตามเวลาของเดิมเนี่ยนะครับ รายได้มีแต่ มากขึ้นในขณะของคุณเนี่ยโอ้กว่าจะปิดการขายได้เคสหนึ่งนานนานนาน แต่เชื่อนะครับ เมื่อคุณพัฒนาทักษะให้เก่งขึ้นแล้ว คุณจะแซงเขาเร็วมาก ดังนั้นพอคุณได้รับเงินตามผลลัพธ์พอคุณสวิตช์งานเป็นได้รับเงินตามผลลัพธ์ช่วงแรกจะ มีความรู้สึกว่าเราคิดผิดหรือเปล่า ที่มาทำแบบนี้ทำไมรายได้น้อยลง ผมอยากให้คุณกัดฟันทนก่อนนะคุณกัดฟันทนก่อน แล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บพอคุณได้รับเงิน จากการที่คุณปิดการขายได้ คุณอย่าเพิ่งเอาไปใช้เลยนะครับ ให้คุณประหยัดครับ ให้คุณประหยัดมากขึ้น ประหยัดเพื่ออะไรครับ ประหยัดเพื่อ ลงทุนกับตัวเองต่อครับกับความรู้เพื่อพัฒนาทักษะเพิ่มมากขึ้นครับยิ่งคุณพัฒนาทักษะเพิ่มมากขึ้นปุ๊บ คุณก็จะได้รับเงินตามผลลัพธ์ที่มากขึ้นครับผลลัพธ์ตรงนี้จะมากขึ้นยิ่งคุณประหยัด และคุณลงทุนเพิ่มอีกผลลัพธ์ตรงนี้ก็จะมากขึ้นอีกครับ ถูกไหมครับคุณมีพัฒนาทักษะเรื่องการปิดการขายมากขึ้นคุณก็ปิดการขายได้เก่งขึ้นนอกจากปิดการขายตัวตัวปุ๊บคุณอาจจะไปเรียนรู้เรื่องของการยิงแอดเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ทีนี้คุณก็มีลูกค้ามากขึ้น คุณก็เพิ่มตรงนี้เข้าไปแล้วคุณก็ประหยัดแล้วก็เอาเงินมาลงทุนเรียนรู้อย่าเพิ่งเอาไปใช้ฟุ้งเฟ้อครับคุณก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยลูปเนี่ยครับ ลูปนี้จะทำให้เงินในบัญชีของคุณเนี่ย มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งเงินมากขึ้นในระดับหนึ่งแล้วทีเนี้ยคุณจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเบาสบายกว่าเมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนยังต้องทำงานหนักมากๆหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยคุณก็อย่าเพิ่งเอาเงินไปใช้ฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยครับให้คุณทำแบบนี้ต่อครับเมื่อคุณมีเงินได้ในระดับหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับให้คุณเอาเงินมาลงทุนแบบ passive ครับหรืออาจจะลงทุนแบบ active ครับ แล้วแต่ว่าคุณชอบแบบไหน พอได้มากขึ้นปุ๊บคุณจะเอาเอาไปลงทุนกับหุ้นหรือว่าคุณเอาไปลงทุนกับอสังหาเอาไปลงทุนกับซื้อบ้านให้เขาปล่อยเช่า หรือว่าคุณอาจจะเอามาลงทุนในการเอามาเปิดธุรกิจของตัวเองเอาของมาขายเป็น active income หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอคุณได้กำไรจากสองสิ่งเหล่านี้ฮะคุณอย่าเพิ่งเอาเงินไปใช้ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยครับให้คุณประหยัดครับ ให้คุณประหยัดแบบสุดๆเพื่ออะไรต่อครับเพื่อเอาเงินมาลงทุนเพิ่มครับ พอลงทุนเพิ่มปุ๊บคุณได้กำไรปุ๊บไม่ว่าคุณจะลงทุนเพิ่มในเส้นนี้หรือคุณจะลงทุนเพิ่มในเส้นนี้ พอคุณได้กำไรเสร็จปุ๊บคุณก็ประหยัดแบบสุดๆอีกครับเพื่ออะไรครับเพื่อเอาเงินที่ได้จากกำไรจากการลงทุนกลับมาลงทุนอีกครับเพื่ออะไรครับเพื่อขยายต่อไปอีกครับ เพื่ออะไรครับเพื่อขยายต่อไปอีกขยายต่อไปอีก จนกระทั่งเส้นนี้มันแข็งครับ ถึงขณะนั้นปุ๊บเนี่ย คุณถึงจะเอาเงิน ตรงนี้มา ซื้อ ของ ที่ อยากได้ครับคุณอยากซื้อบ้านใช่ไหมครับคุณอยากซื้อรถใช่ไหมครับคุณอยากชีวิตดีขึ้นถึงมาซื้อตรงนี้ครับเพราะอะไรครับอันระบบนี้มันมันปิดกั้น โอกาสเสี่ยงอะไรบ้างข้อเสี่ยง โอกาสเสี่ยงอย่างแรกคือสมมุติในอนาคตคุณขายสิ่งนี้ แล้ว คุณไม่ได้กำไรคุณขายขาดทุนคุณอาจจะตอนนี้ซื้อรถแล้วชอบ อยากได้รถรุ่นนี้คุณขายขาดทุนต่อไปในอนาคตยังไม่เป็นไรครับเพราะเงินที่คุณทำเนี่ยมันคือดอกผลของการลงทุน คุณยังมีเครื่องผลิตเงินตัวนี้ ซึ่งยังผลิตเงินให้คุณอยู่ ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติตรงนี้มันเจ๊ง ลงทุนไปแล้วเจ๊งไม่เป็นไรครับคุณยังมีเซตทักษะความรู้เนี้ยที่คุณลงทุนกับความรู้เพิ่มมันยังเครื่องผลิตเงินชิ้นที่สอง ต่อให้คุณต้องลงทุนลงแรงแต่คุณก็ยังสามารถกลับมาขายของได้คุณหยิบจับอะไรคุณก็สามารถขายของได้ ยังเป็นเงินได้อยู่ครับเห็นไหมครับดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้ process ตรงเนี้ย มันจะทำให้คุณอยู่ได้และปลดแอกได้อย่างยั่งยืนครับแต่คนส่วนใหญ่ที่พลาดคืออะไร คนส่วนใหญ่ที่พลาดคือ บางคนเนี่ยทำงานตามเวลาครับ แล้วก็เอาเงินที่ได้ตามเนี่ยอยากซื้ออะไรซื้อเลยคือข้ามจากนี่มานี่เลยครับ ถ้าคุณข้ามจากนี่มานี่ปุ๊บสุดท้ายตรงนี้เจ๊งคุณไม่ได้เลยเลยนะ สุดท้ายอันนี้ปุ๊บของที่คุณซื้อมัน ของที่คุณซื้อมันไม่สามารถผลิตเงินได้ แล้วถ้ามันมูลค่าลดลงจบคือจบตรงนี้คือจบเลยเท่ากับว่าคุณต้องทำงานตลอดชีวิตเพื่อซื้อของที่คุณอยากได้ สองบางคนปุ๊บ เอาตรงนี้ทำงานตามเวลาก็จริงครับเพื่อนผมหลายคนทำงานตามเวลาแล้วเอามาลงทุนเลย เอามาลงทุนหุ้นพอโควิดปุ๊บตลาดล้มทั้งตลาดเงินเก็บทั้งหมดหมดเลยครับ นั่นคือข้ามจากนี่มานี่เลยครับบางคนบอกว่าอยากทำงานตามผลลัพธ์ พอทำงานตามเวลากระโดดมาทำงานตามผลลัพธ์เลยโดยที่คุณไม่ผ่านกระบวนการการลงทุนกับตัวเองก่อนสุดท้ายมาปุ๊บไปไม่ได้ครับไปไม่รอดก็ต้องกลับไปแบบเดิมครับ เคยหลายคนไหมครับมากระโดดมาทำงานเซลล์โดยที่ไม่ได้ลงทุนในการเรียนรู้ไม่ได้เรียนรู้ทักษะอะไรตรงนี้ก่อนสุดท้ายมาปุ๊บอ่ะถ้าคุณบังเอิญคุณมี สัญชาตญาณเดิมในการขายคุณเคยทำได้ก็ทำได้ก็ดีไปแต่บางคนทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็วกกลับไปที่เดิมครับเหมือนกันครับ บางคนเนี่ยพอทำงานได้ในเลเวลนี้เสร็จปุ๊บ คุณยังไม่ลงทุนพอคุณได้เงินตามผลลัพธ์คุณไม่ประหยัดคุณไม่ลงทุนเพิ่มคุณไม่สร้างตรงนี้ให้แข็งครับพอได้รับเงินตามผลลัพธ์เสร็จปุ๊บคุณกระโดดมานี้เลยมาลงทุนตรงนี้เลยโดยที่คุณได้รับผลลัพธ์ไม่เยอะพอลงทุนไม่ว่าจะเป็น passive หรือ active ตรงเนี้ยนะครับไม่เยอะพอไม่เยอะพอล้มทีนึงปุ๊บคุณก็ต้องเหนื่อย มากกว่าเดิมเยอะหรือถ้าคุณรับเงินตามผลลัพธ์แล้วคุณเอาเงินที่ได้สมมติคุณเป็นเซลล์ปิดการขายเก่งมากคุณเอาเงินมาซื้อของเลยครับสุดท้ายก็ต้องปิดการขายตลอดชีวิตครับ เพราะว่าของที่คุณได้เนี่ยมันก็เสื่อมลงตามมูลค่าตามราคาดังนั้นเนี่ยนี่คือระบบครับถ้าคุณอยากที่จะปลดแอกของชีวิตตัวเองครับนี่คือ system ที่สามารถปลดแอกชีวิตคุณได้ครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่แอสไซ แบงค์สุภกิจครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ